และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะเพราะผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ และวันนี้เราก็มีเกม Lineage W นั่นเองครับ และสำหรับ part นี้นะครับท่านผู้ชม ผมเนี่ยก็จะมาทำการแนะนำสามเทคนิควิธีการหาการ์ดแปลงร่าง ที่สำหรับสายฟรีก็สามารถหาการ์ดแปลงร่าง ระดับสูงๆมาใช้กันได้นั่นเองครับ และสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมเนี่ยก็ได้ทำการรวบรวมข้อมูล ช่องทางการหาการ์ดพวกนี้ทั้งหมดมาให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ และถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็เชิญไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไปครับผม เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับ และวิธีการหาการ์ดแปลงร่างนะครับสำหรับเทคนิคแรกเนี่ยก็โคตรง่ายและก็โคตรคลาสสิกเลยครับ อันดับแรกเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดเข้าไปที่ร้านค้านะครับ แล้วเสร็จทีนี้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มมาที่แหล่งซื้อขายครับ ซึ่งในแต่ละวันนะครับในทางระบบเนี่ยจะให้เรานะครับสามารถทำการซื้อเจ้าการ์ดนะครับเนี่ยแบบระดับทั่วไปนะครับหรือว่าแบบระดับสุดยอดก็ได้ แต่ว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยในทางระบบเขาจะจำกัดเงื่อนไขให้กับเรานิดหน่อยครับ ก็คือว่าถ้าหากท่านผู้ชมเนี่ยเลเวลเนี่ยยังไม่ถึง สามสิบ นะครับท่านผู้ชมเนี่ยจะสามารถทำการซื้อเจ้าใบสุ่มนะครับการ์ดแปลงร่างเนี่ยได้แค่ช่องแรกเท่านั้นนะครับส่วนถ้าหากท่านผู้ชมเนี่ยมีถึงเลเวลสามสิบ แล้วนะครับก็จะสามารถทำการสุ่มการ์ดระดับต่อไปได้จนไปถึงเลเวลสี่สิบ นะครับซึ่งในส่วนของการ์ดด้านบนเนี่ยจะเป็นการแปลงร่างของตัวละครนะครับส่วนอันด้านล่างเนี่ยจะเป็นการแปลงร่างของสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งสำหรับการ์ดตัวแรกเนี่ยท่านผู้ชมมันจะมีโอกาสออกสีเขียวด้วยนะครับซึ่งในส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยเคยสุ่มนะครับแล้วก็ได้การ์ดแปลงร่างสีเขียวด้วยแต่ถ้าหากท่านผู้ชมเนี่ยไปทำการสุ่มนะครับแล้วมันเกิดเกลือขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปนะครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถทำการนะครับเอามาผสมการเลื่อนระดับได้นั่นเองนะครับและนอกจากนั้นแล้วนะฮะถ้าหากใครเนี่ยเติมเงินไปนะครับก็สามารถนะครับมาทำการสุ่มเจ้า สิบเอ็ด แพ็กเกจตรงนี้ได้นะครับเป็นการสุ่มทีละ สิบเอ็ด ใบนั่นเองนะครับก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย diamond นะครับ หนึ่งพันสองร้อย diamond เนี่ยก็ตกอยู่ราวๆนะครับ เก้าร้อยยี่สิบห้า บาทต่อคลิกนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแพงนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าหากท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มเข้ามาที่การ์ดแปลงร่างนะครับเสร็จทีนี้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มไปที่หมวดหมู่ของการผสมครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าหากเราเนี่ยมีการ์ดที่เป็นระดับเดียวกันนะครับถึงสี่ใบนะครับเราสามารถทำการนะครับเลื่อนขั้นระดับการ์ดได้ก็อย่างเช่นถ้าหากผมเนี่ยมีการ์ดระดับสีขาวนะครับสี่ใบเนี่ยผมสามารถทำการกดเพิ่มอัตโนมัติได้แต่ว่าในส่วนตัวเนี่ยผมมีการ์ดระดับสีขาวเนี่ยแค่สองใบนะครับแล้วก็สีเขียวสองใบนะครับ ซึ่งในส่วนของระบบฟังก์ชันในการผสมนะครับท่านผู้ชมมันจะมีโอกาสสำเร็จด้วยนะครับคือเอาง่ายๆแหละถ้าหากว่าใส่การ์ดสีขาวสี่ใบเนี่ยถ้าหากว่าผสมสำเร็จแน่นอนครับว่าเราเนี่ยจะสามารถได้รับนะครับการ์ดระดับสีเขียวได้แต่ถ้าหากว่ามันผสมไม่สำเร็จนะครับมันก็จะได้เป็นการ์ดระดับสีขาวเหมือนเดิมและก็จะได้เป็นแค่หนึ่งใบด้วยนั่นเองนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการนะครับไปซื้อในส่วนของ cash shop นะครับเรื่อยๆนะครับถ้าหากว่าได้ของเกลืออะไรก็เก็บสะสมนะครับไต่ระดับมันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังไม่พออีกนะครับท่านผู้ชมในส่วนของการ์ดแปลงร่างเนี่ยบางร่างนะครับมันจะมี skill ติดตัวมาให้กับเราด้วยเห็นไหมครับอ่ะเนี่ยทำการกดจิ้มค้างนะครับเราเนี่ยก็จะสามารถดูในส่วนของคุณสมบัติของ skill แต่ละร่างได้นั่นเองนะครับอย่างในกรณีตัวอย่างนะครับผมใช้เจ้าโครงกระดูกนะครับก็สามารถทำการล่องหนนะครับหรือว่าทำการพรางตัวได้ซึ่งในส่วนของการ์ดระดับสีเขียวนะครับผมแนะนำเลยนะครับเนี่ยไอตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วนะครับในส่วนของการ์ดระดับสีเขียวนะครับก็คือเจ้าเอตินนั่นเองนะครับเนี่ยถ้าท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มค้างนะครับในส่วนของ skill เจ้าเอตินนะครับซึ่งเขาเนี่ยจะสามารถนะครับทำให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ไวได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่มการโจมตีเนี่ยที่รวดเร็วขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนของ buff ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ถึง หนึ่งพันสองร้อย วินาทีนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะฮะท่านผู้ชมแล้วเสร็จทีนี้นะครับพอเราเนี่ยยิ่งทำการนะครับสุ่มนะครับเจ้าการ์ดแปลงร่างได้เยอะๆเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของระบบนะครับการจับคู่คอลเลกชันนะครับถ้าหากเราเนี่ยมีในส่วนของการ์ดนะครับครบตามที่ระบบเขากำหนดเนี่ยเราจะสามารถได้รับในส่วนของค่า status พิเศษนะครับตรงด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วพอเวลาท่านผู้ชมเนี่ยแปลงร่างมาแล้วนะครับแล้วอยากจะใช้เจ้า skill ของการแปลงร่างของการ์ดนั้นๆเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มมาที่เวทนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะแสดงมาเลยนะครับในส่วนของ skill การ์ดแปลงร่างนะครับก็ดูง่ายๆเลยนะครับถ้าหากว่า skill ไหนเนี่ยที่สามารถกดแบบอัตโนมัติได้นะครับท่านผู้ชมให้ทำการกดจิ้มไปหนึ่งครั้งให้มันขึ้นคำว่าใช้นะครับแล้วก็ลากลงนะครับเห็นไหมมันจะมีออร่าเป็นแถบด้านบนอันนี้เนี่ยคือมันจะทำการกดใช้ให้เรานะครับแบบอัตโนมัตินะครับในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆก็เช่นกันนะครับเนี่ยอย่างเช่นใบแปลงร่างนะครับในส่วนของตัวละครและก็สัตว์เลี้ยงนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มนะครับแล้วก็ลากลงให้มันเป็นแถบด้านบนนะครับอันนี้มันจะทำการแปลงร่างนะครับตัวละครของเราให้เองนะครับแล้วก็ในส่วนของสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับแต่ก่อนที่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะให้มันเนี่ยทำการกดแปลงร่างแบบอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเข้ามาในส่วนของระบบฟังก์ชันนะครับการแปลงร่างของตัวละครและรวมไปถึงการแปลงร่างของสัตว์เลี้ยงนะครับเพราะว่าในกรณีที่ว่าเราอยากจะให้มันแปลงร่างเรื่อยๆเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเลือกก่อนนะครับว่าเราเนี่ยอยากจะให้มันแปลงร่างอันไหนนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการเลือกนะครับอ่ะสมมุติว่าผมเนี่ยจะเลือกเจ้าโครงกระดูกนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดติ๊กไปที่รูปดาวนะครับแค่นี้แหละเดี๋ยวมันเนี่ยก็จะทำการแปลงร่างนะครับเจ้าโครงกระดูกนี้ให้แบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับในส่วนของสัตว์เลี้ยงก็เช่นกันนะครับก็จะประมาณนี้แหละครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับและเทคนิคที่สองนะครับในการหาการ์ดแปลงร่างนะครับนั่นก็คือในส่วนของระบบฟังก์ชันนะครับคัมภีร์สัตว์ประหลาดนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะอ่าใช่จริงๆด้วยครับคัมภีร์สัตว์ประหลาดนะครับซึ่งพอเราเนี่ยได้ทำการนะครับฟาร์ม monster นะครับเราเนี่ยจะสามารถนะครับมีโอกาสได้รับเจ้าวัตถุดิบการสังเคราะห์นั่นเองนะครับซึ่งในส่วนนะครับของวัตถุดิบการสังเคราะห์เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของรูปร่างนะครับวัตถุดิบการสังเคราะห์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งพอเราเนี่ยได้ทำการฟาร์ม monster นะครับแล้วเกิด drop นะครับเจ้าวัตถุดิบการสังเคราะห์เนี่ยเราสามารถทำการกดสังเคราะห์ตรงนี้ได้พอเราเนี่ยกดทำการสังเคราะห์หนึ่งครั้งนะครับในส่วนของข้อมูล monster มันจะทำการปลดล็อกหนึ่งขั้นนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าหากว่าเราเนี่ยทำการฟาร์ม monster ตัวนี้เป็นประจำนะครับแล้วก็สามารถทำการนะครับปลดล็อกในส่วนของข้อมูล monster เนี่ยทั้งแปดประเภทได้เนี่ยในทางระบบเนี่ยก็จะทำการนะครับมอบเจ้าใบสุ่มนะครับใบแปลงร่างให้กับเราเลยนะครับซึ่ง monster แต่ละตัวเนี่ยพอเราเราไปฟาร์มเนี่ยในส่วนของรางวัลนะครับความสมบูรณ์เนี่ยบางตัวก็จะให้แบบการ์ดสุ่มแบบธรรมดาก็คือเป็นระดับสีขาวนะครับแต่บางตัวเนี่ยเขาจะการันตีเลยนะครับว่าคุณเนี่ยจะสามารถนะครับได้รับนะครับในส่วนของใบแปลงร่างระดับสีเขียวนั่นเองนะครับเนี่ยก็สามารถมาดูได้เลยนะครับผมแนะนำว่าให้ฟาร์มเป็นประจำนะครับเราก็เนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับได้รับนะครับในส่วนของใบแปลงร่างแบบฟรีๆนะครับซึ่งเอาความจริงแล้วนะครับจากที่ว่าผมเนี่ยได้ทำการทดสอบลองเล่นมานะครับซึ่งถ้าใครเนี่ยพอที่จะมีเวลาปล่อยบอทฟาร์มทั้งวันนะครับแน่นอนนะครับอย่างต่ำเนี่ยคุณได้แน่นอนนะครับต่อวันเนี่ยเจ้าใบสุ่มพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคหรือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ค่อนข้างที่จะง่ายก็แล้วกันนะครับ เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับและเทคนิคสุดท้ายนะครับอันดับแรกเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีกิลด์ซะก่อนนะครับแล้วพอเวลาท่านผู้ชมเนี่ยมีกิลด์ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มไปที่สามขีดจากนั้นแล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดเข้ามาที่ในส่วนของระบบฟังก์ชันกิลด์นะครับแล้วเสร็จทีนี้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการนะครับสังเกตในส่วนของหมวดหมู่คำสาบานแห่งโลหิตนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นนะครับที่จะต้องนะครับรวบรวมทรัพยากรจากภายในกิลด์นะครับเพื่อเป็นการปลดระบบฟังก์ชันต่างๆภายในกิลด์นั่นเองนะครับซึ่งในส่วนตัวเนี่ยกิลด์ของผมเนี่ยปลดล็อกนะครับในส่วนของการเช็คชื่อและนะครับส่วนอันต่อมาก็จะเป็นการบริจาคพันธสัญญาโลหิตนะครับซึ่งในส่วนของการอัพระดับตรงนี้นะครับช่วงแรกๆเนี่ยมันจะมีหลอดนะครับถึงหนึ่งร้อยแต้มนะครับโดยวิธีการที่ว่าเราเนี่ยจะสามารถทำการนะครับช่วยกันอัพระดับในส่วนของฟังก์ชันนี้ได้เราจำเป็นที่จะต้องฟาร์มกับ monster บ่อยๆพอเราเนี่ยได้ทำการฟาร์มกับ monster บ่อยๆนะครับเจ้าแต้มผลงานตรงนี้เนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันจะบริจาคนะครับในทางระบบเขาจะบังคับอยู่ที่สิบแต้มเป็นขั้นต่ำนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยฟาร์มบ่อยๆนะครับพอมีสิบแต้มเนี่ยก็จะสามารถทำการนะครับเพิ่มระดับเลเวลตรงนี้ได้นะครับพอเวลามันปลดล็อกนะครับในส่วนของการบริจาคเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของการบริจาคเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับโดยอันแรกเนี่ยเขาจะใช้เงินถึง หนึ่งแสนนะครับส่วนอันต่อมาจะใช้เพชรสามร้อยและก็เก้าร้อยนะครับพอเวลาท่านผู้ชมเนี่ยได้ทำการบริจาคไปนะครับเราเนี่ยจะได้นะครับในส่วนของแต้มผลงานนะครับเนี่ยที่จะสามารถเอามาอัพนะครับในส่วนของการปลดล็อกระดับฟังก์ชันได้นั่นเองซึ่งแน่นอนครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตตรงด้านซ้ายนะครับของต้นไม้เนี่ยเห็นไหมอันแรกเนี่ยเราจะสามารถทำการปลดล็อกนะครับในส่วนของร้านค้าพันธมิตรได้แต่ว่าในทางระบบเขาจะมีเงื่อนไขครับว่าเราเนี่ยจำเป็นนะครับที่จะต้องปลดล็อกนะครับโถงแคนพันธมิตรสัญญาโลหิตซะก่อนนะครับส่วนอันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของร้านค้านะครับพันธมิตรโลหิตนะครับสามารถทำการซื้อขายตำราเวทมนต์ได้ภายในกิลด์นะครับก็ในส่วนของระดับเลเวลหนึ่งเนี่ยจะเป็นการขายตำราเวทมนต์นะครับเกรดหายากพอเป็นระดับเลเวลสองเนี่ยจะขายแบบเวทมนต์แบบเกรดพิเศษนะครับส่วนถ้าหากเป็นเลเวลสามเนี่ยจะสามารถซื้อขายในส่วนของเกรดแบบ epic ได้นั่นเองนะครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นร้านค้าเนี่ยที่ว่าผมเนี่ยได้ทำการบอกไปในเบื้องต้นนะครับก็คือเจ้าร้านค้าที่สามารถทำการซื้อขายนะครับเจ้าการ์ดสุ่มแปลงร่างได้นั่นเองนะครับเห็นไหมเลเวลหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถทำการซื้อขายการ์ดทั่วไปได้พอเป็นเลเวลสองเนี่ยจะซื้อการ์ดที่เป็นระดับสูงขึ้นได้นะครับพอเป็นเลเวลสามเนี่ยก็จะสามารถทำการซื้อขายในส่วนของการ์ดชั้นเลิศได้นั่นเองนะครับคือเอาง่ายๆแหละเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมสังคมนะครับถ้าคุณมาโซโล่เดี่ยวไม่มีกิลเนี่ยโอ้โหยับเลยนะครับสู้ใครเขาไม่ได้แน่นอนนั่นเองครับผม และก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคง่ายๆที่ใครๆก็สามารถทำได้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้แก่ช่อง Dark Sky ด้วยนะครับแล้วเราค่อยเจอกันใหม่สำหรับ part หน้าบ๊ายบายครับผมจุกู